สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าค่ะ และโรตารี่จอบหมุนนะคะ ตัวนี้รถสวยมากๆนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใครที่หารุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที อยู่เนี่ย ตัวนี้คือแนะนำลูกค้าเลยนะคะ สภาพดีมากค่ะ สี่สิบเจ็ด แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องยนต์ใกล้ๆกันเลยค่ะ ไล่จากตรงนี้เลยนะคะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ อันนี้เราซูมให้ลูกค้าดูใกล้ๆกันทุกจุดเลยนะคะ เผื่อว่าท่านไหนที่อยู่ไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาดูสินค้าก็สามารถโอนจองโอนมัดจำได้ ตัวนี้สวยแน่นอน สีตามสายเลสนะคะ ตัวนี้ยังเป็นสีทองอยู่เลย ไม่มีรอยแกะท่อนนะคะ นี่ค่ะ รถสวยนะคะ ตัวนี้เป็นรถไล่สภาพเดิมเลยนะคะ มีใบมีดดานิน่าแล้วก็มีโรตารี่จอบหมุนให้นะคะ ตัวนี้ ชั่วโมงการใช้งานค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเก้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสภาพดีมากแล้วก็ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วย เป็นเกียร์ Synchro Shuttle นะคะ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานค่ะ มาดูสีสันรอบๆคันนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถสวยมากนะคะ เดิมๆทุกจุดนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดนะคะ หลังคาไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ลูกค้า มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้าสภาพสวยนะคะ ดอกเต็มนะคะ ยางหลังก็เช่นกันค่ะ นี่ค่ะ มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะคะ ยางหลังเป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ มาดูด้านหลังของรถบ้างนะคะ สวยมากลูกค้า นี่คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าดูได้เลย นี่ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ รถไล่เดิมๆสวยๆเลยตัวนี้นะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด รุ่นฮิตนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าทนมากๆสำหรับใครที่หารถใช้อยู่เราก็แนะนำเลยรุ่น สี่เจ็ด นี่คือขายดีที่สุดในร้านนะคะ มาพร้อมโรตารี่ตาช้างค่ะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ นะคะ สภาพสวยใบเต็มนี่ค่ะ โครงสวยนะคะ ไม่มีรอยเอ่อสนิมนะคะ ไม่มีรอยผุนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยออกนะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที สภาพสวยนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ กระทะสีเดิมคู่ตัวของรถเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อค่ะ นี่ค่ะ ดูอีกด้านหนึ่งนะคะ รถสวย ดูตามหัวน็อตนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ใครที่อยู่ไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาดูสินค้าก็สามารถโอนจองโอนมัดจำได้นะคะสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แส ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีเลยนะคะ สนใจก็โทรสอบถามได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ แล้วก็มีค่าแนะนำให้ด้วยคันละ ห้าพัน นะคะ สนใจรีบจับจองกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ตัวนี้กันค่ะ เครื่องแน่นมากๆนะคะ ลูกค้ารถสวยน่าจับจองค่ะ